ชนะใจพระเอก ครองหนึ่งร้อยไร่พาเป็นเขยจันท์ อาณาจักรจันทบุรี แอน ภัททิรา ทายาทเศรษฐีพันล้านภรรยาชาคริตแย้มนาม สำหรับคู่รักพระเอกหนุ่มอย่างชาคริตแย้มนาม และภรรยาสาวคนเก่ง แอน ภัททิรา เรียกว่าเป็นคู่สร้างคู่สมที่ขยันช่วยกันทำมาหากินมากๆ แถมยังมีลูกชายที่น่ารักอย่างน้องโพอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักขวัญใจแฟนๆในโซเชียลกันเลยก็ว่าได้ จนตอนนี้เป็นครอบครัวสุขสันต์บันเทิงกันทั้งบ้าน โดยสาวแอน ภัททิราภรรยาสาวนอกวงการ ผู้ใช้ความดีชนะใจ พร้อมถอดเขี้ยวเล็บการเป็นเสือของหนุ่มชาคริตแย้มนาม ก่อนกลายเป็นคู่รักที่ชอบใช้ชีวิตติดดินเรียบง่ายไม่หวือหวา โดยการใช้ชีวิตอยู่กับลูกและภรรยาที่สวนผลไม้เป็นหลัก แต่ก็หวานล้นไม่แพ้คู่อื่นๆเลยทีเดียว ซึ่งหากใครได้ติดตามความเคลื่อนไหวของครอบครัวนี้ผ่านทางอินสตาแกรมของทั้งคู่อยู่บ่อยๆ ก็จะเห็นว่าสองสามีภรรยาคู่นั้น ขยันมีโมเมนต์สวีทหวานบนความเรียบง่าย มาให้ได้ชมอยู่เรื่อยๆ โดยสิ่งที่หลายคนเคยเห็นเป็นประจำก็คือภรรยาจะชอบแต่งตัวบ้านๆ ไม่ค่อยแต่งหน้าทำผมมากนัก แม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะรวยมาก งานในวงการยังรับอยู่เหมือนเดิมครับ ผมเก่งครับแบ่งเวลาได้ ส่วนทุเรียนเราก็ได้อย่างที่ตั้งใจไว้ก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ แล้วหวังว่าจะดีขึ้นในทุกปี ทำไว้ให้ลูกแหละ มันเป็นความสุขด้วย มันเหมือนได้กลับบ้าน ได้ไปชาร์จพลัง ได้ทำอะไรทิ้งไว้ที่มันเป็นของเขาจริงๆ ได้ยินมาว่าหลายคนยกให้เป็นเสี่ยสวนทุเรียนแล้ว ก็ยังไม่เป็นเสี่ยครับ มันมีอะไรให้เรียนรู้ใหม่ทุกวัน เจอกับปัญหา เจอกับภัยธรรมชาติที่เราก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่ ว่าเพี้ยมีกี่ชนิด รามีกี่ชนิด ดินฟ้าอากาศยังไง ปีนี้ก็มาเจออะไรแปลกๆ ต้องมาเรียนรู้กันใหม่อีก ว่าจะต้องคอยกำจัดอะไรยังไงให้ไปในทิศทางเดียวกันว่าเราจะเป็นอินทรีย์หรือเคมี ผมยังเรียกว่าเป็นมือใหม่อยู่ แต่ก็ทำเต็มที่ โชคดีที่มีครูที่ดีคือญาติญาติฝั่งภรรยา เราก็ส่งทั้งในประเทศประเทศจีนและประเทศอื่นๆอีกด้วย ถามว่าสวนทุเรียนถือเป็นรายได้หลักของครอบครัวไหม มันก็ไปด้วยกัน เขยจันทร์ภรรยาเป็นคนดูแลรวมๆก็มีที่ดินอยู่หนึ่งร้อยกว่าไร่ ผมก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงตรงนี้ แล้วก็ยังมีธุรกิจร้านอาหาร ร้านขายแซลมอน ทุกอย่างเราก็ทำด้วยกัน บ้านหลังใหม่เราก็ทำตรงที่เราอยู่นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าคฤหาสน์หรือเปล่า เราเรียกว่าบ้าน มันเป็นบ้านในพื้นที่เราอยู่แล้ว มาเริ่มทำพอมีลูกก็อยากจะขยับขยาย คือตอนนี้ทุกคนคิดว่าผมไปอยู่จันทบุรีกันหมดแล้ว แต่จริงๆผมอยู่กรุงเทพเป็นหลักครับ ก็ไปไปมามา บ้านก็ทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็บานอยู่แต่ก็ยังได้อยู่ คนอื่นอาจจะมองว่าการทำธุรกิจมันมีรายได้มากกว่าการเป็นนักแสดง สำหรับการแสดงมันเป็นความรัก คนชอบมาถามว่าผมจะออกจากวงการแล้วเหรอ ไม่ออกครับ เล่นจนเป็นพ่อเป็นปู่ครับ เพราะมันคือความสุข มันคือศิลปะที่เรารัก